สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ นาที กัน จอมพลัง เจอหน้าลูกสาวครั้งแรก หลังคลอด หัวอกคนเป็นพ่อดีใจ นับว่าเป็นอีกหนึ่งบุคคลสาธารณะที่สปอตไลท์ทางสังคมกำลังฉายแสงให้เขาครับสำหรับกันจอมพลัง หรือนายกันทัศน์พงษ์ไพบูลย์เวชซึ่งก่อนหน้านี้มีชื่อเสียงมาจากการทำธุรกิจบะหมี่ขายอยู่ที่ตลาดนัดกลางคืน และมีจุดเด่นของการขายก็คือชามยักษ์ จนกลายเป็นไวรัลทางอินเทอร์เน็ตอย่างรวดเร็ว ก่อนที่เจ้าตัวนั้นจะยกระดับตัวเองเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเวลาต่อมา และมีผู้ติดตามเพจถึง 405,427 คน และในมุมของธุรกิจนั้นกันจอมพลังก็ได้เป็นกรรมการและผู้ถือหุ้นในบริษัทอย่างน้อย 2 แห่ง เท่าที่มีการตรวจสอบได้ก็คือบริษัท เสือแดงลอตเตอรี่ออนไลน์ และบริษัทไทยคิงเทคจำกัด ซึ่งทางด้านชีวิตส่วนตัวนั้นกันจอมพลังได้แต่งงานไปที่เรียบร้อยแล้วกับแฟนสาวหมิวลลิตา หงสมัติซึ่งเธอคนนี้สวยและมีดีกรีนางงามเวทีมิสแกรนด์ระนองปี 2017 อีกด้วย ซึ่งหลังจากที่กันจอมพลังนั้น มักจะอวดโมเมนต์สุดอบอุ่น ในขณะที่ภรรยาคนสวยกำลังตั้งท้องลูกคนแรกให้ได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ และล่าสุดนั้นก็ถึงวันที่รอคอย คือวันที่คลอดลูกสาวคนแรก โดยทางด้านกันจอมพลังนั้นได้ออกมาเผยภาพและแคปชั่นโดยระบุว่า น้องหมี่เกี๊ยวจอมพลัง ดวงใจของพ่อและน้องหมิวออกมาดูโลกแล้วนะครับ ตอนนี้คุณแม่ลลิตา หงสมัติและลูกของผมปลอดภัยแล้วครับ ขอบคุณทุกกำลังใจจากเพื่อนพี่น้องและ FC ที่รักทุกท่านด้วยครับ ขอขอบคุณข่าวจากทีนิวส์ครับ และขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดัง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับ ขอบคุณครับ